เอาละครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับโรยนะครับ ซึ่งในวันนี้เราก็จะมาพูดถึงการที่เราจะเป็น Vtuber 2D เนี่ยเราจะต้องมีอะไรบ้างนะครับ แต่ในตรงนี้ผมจะขอพูดดักไว้ก่อนนะครับว่าการที่เราจะเป็น Vtuber 2D เนี่ยสิ่งที่เราควรจะคำนึงก็คือทรัพยากรคอมพิวเตอร์นะครับ เพราะว่าโมเดล 2D เนี่ยมันค่อนข้างกินทรัพยากรนั่นเอง บวกกับการที่เราเป็นสายเล่นเกมและ live stream ด้วยแน่นอนว่ากินทรัพยากรเครื่องมากๆเลย เพราะงั้นคอมพิวเตอร์ควรจะอยู่ในระดับ High End ที่ stream ได้นะครับ อย่างที่ 2 หรืออย่างต่อๆไปผมจะพูดในท้ายคลิปนะครับ เพราะงั้นแนะนำว่าให้ดูคลิปนี้ให้จบจะดีกว่านะครับ สิ่งที่ทุกคนจะต้องมีนะครับ 1. คอมพิวเตอร์อันนี้ต้องมีแน่นอน 2. เว็บแคมเอาไว้ตรวจจับใบหน้าและ 3. OBS นะครับเอาไว้ stream หรืออัดคลิปนั่นเองนะครับ ส่วนโปรแกรมจะเป็นในพวก Vtube Studio นะครับ แล้วก็โปรแกรม Warp คือแล้วแต่คนเลือกใช้นะครับว่าจะใช้โปรแกรมไหนนั่นเองนะ ต่อมาก็จะเป็นภาพวาดชิ้นส่วนโมเดล 2D ที่ทำการแยกส่วนเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมไม่ได้เป็นคนวาดเองนะครับ ก็ให้คุณอากิฮิระวาดให้นั่นเองนะครับ สำหรับภาพโมเดลนี้ผมได้มาในราคา 1,900 นะครับ แต่ว่า ในปีนี้น่าจะอยู่ rate ที่ 2,000 กว่าๆไม่ก็ 3,000 แล้วนะครับ อันนี้จำไม่ได้แล้ว เมื่อเราเข้าไฟล์ตรงนี้แล้วปุ๊บนะครับ ก็จะเป็นภาพประมาณนี้เลย ในภาพนี้ก็จะมีการแยกชิ้นส่วนให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าผมเอาตัวนี้ออก โมเดลตัวนี้ก็จะหายไป เอาตัวนี้ออก เดี๋ยวตัวนี้ออก ตัวนี้ก็จะหายไปนะครับ มันก็จะเป็นชิ้นส่วนของตัวละครเราเองนะครับ ก็ประมาณนี้เลย และต่อมานะครับก็คือการ rig ภาพ ถ้าเรา rig ภาพเรียบร้อยเนี่ย เราจะได้ไฟล์ประมาณนี้นะครับ ซึ่งผมจำ rate ราคาในยุคปัจจุบันไม่ได้แล้ว เพราะว่าเมื่อ 2 ปีก่อนผมได้การ rig ภาพในราคา 1,500 นะครับ แต่ในปีนี้ผมไม่รู้ว่าราคา rig ภาพเนี่ยมันขึ้นไปเท่าไหร่แล้วนะครับ ซึ่งถ้าเรา rig ภาพเรียบร้อยเนี่ยเราก็จะได้ไฟล์มาประมาณนี้เลยนะครับ อย่างต่อมาก็จะเป็นโปรแกรมตรวจจับใบหน้านะครับ ก็จะเป็น Vtube Studio หรือใครจะไปใช้ Warp อันนี้ก็ได้นะเหมือนกันนะครับ ก็แล้วแต่คนใช้เลยนะครับผม ต่อมานะครับพอเราเข้าโปรแกรม Vtube Studio แล้วให้เราคลิกไปที่รูปคนตรงนี้นะครับ พอคลิกไปปุ๊บกดที่ Import your own model นั่นเองนะครับ จากนั้นกดไปที่ Folder Open Folder นะ แล้วก็นำไฟล์ที่เรา rig ภาพมาใส่นั่นเองนะครับ ไฟล์นี้เลย แล้วลากเข้าไป แต่ผมจะไม่ลากเข้าไปนะครับ เพราะผมใส่เข้าไปแล้ว <laughs> โอเค พอเราลากไปปุ๊บนะครับ มันก็จะขึ้นไฟล์ชื่อไฟล์เราตรงนี้เลยนะครับ แต่ว่าจะไม่มีรูปนั่นเอง แล้วกดคลิกใช้เข้าไปได้เลยนะครับ ต่อมานะครับ เมื่อเราเลือกโมเดลของเราเรียบร้อยแล้วก็กดไปที่ฟันเฟืองนะครับ แล้วกดไปที่กล้องถ่ายรูป จากนั้นก็ choose Camera Full HD Webcam นะครับ กดเลือกไปและกดเลือก 1280 x 720 30 fps นั่นเองนะครับ ต่อมาจะเป็น Tag Quality นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเลเวลนะครับ เลเวลในการตรวจจับใบหน้าว่ายิ่งเลเวลเยอะก็ตรวจจับใบหน้าเยอะ แต่ก็ยิ่งใช้ทรัพยากรเครื่องเยอะนั่นเองนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่คนเลือกใช้กันนะครับผม ต่อมาจะเป็นในเรื่องของ Camera On ตรงนี้ เมื่อเรากดใช้ปุ๊บ มันก็จะมีใบหน้าขึ้นตรงนี้นะครับ โอเค เราก็จะตรวจจับใบหน้าของเราได้เอง เมื่อผมขยับปากอะไรพวกนี้ สังเกตที่โมเดลนะครับ กระพริบตาขยับปาก โมเดลเราก็จะขยับแล้วนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ ถ้าทุกคนจะเอาเจ้าโมเดล 2D ไปใส่ในเจ้า OBS นะครับ สิ่งที่ทุกคนจะต้องทำก่อนก็คือ กดคลิกที่รูปภาพตรงนี้นะครับ แล้วเลื่อนลงมาข้างล่างสุด จากนั้นทุกคนจะต้องกดไปที่ Color Picker นะครับ เลือกไป แล้วก็ตัวนี้จะเป็นภาพพื้นหลัง background นั่นเองนะครับ แต่ผมจะไม่ปรับนะ ปรับเป็นสีดำ และที่สำคัญนะครับ ทุกคนจะต้องติ๊กตรงนี้ด้วยนะครับ ถ้าติ๊กแล้วก็เรียบร้อย จากนั้นให้เราเข้าโปรแกรม OBS นะครับ ขออนุญาตลากแป๊บนะครับ โอเค พอลากมาแล้วปุ๊บ ให้เรากดบวกไปตรงนี้ แล้วก็กด Game Capture นะครับ กดสร้างเข้าไป แล้วก็กดไปที่ Windows นะครับ ตรงนี้จำคำว่า Windows ไว้ แล้วเลือกโปรแกรมที่เราใช้ก็คือ Vtube Studio นะครับ และที่สำคัญที่สุดคือทุกคนต้องกดคำคำนี้นะครับ อย่าลืมกดคำคำนี้ด้วย ตอนนี้ภาพพื้นหลังก็จะหายไปละ เห็นปะประมาณนี้เลยนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากละ อยู่ที่ทุกคน setting แล้วนะตอนนี้ นี่ถ้าผมกดตรงกากบาทตรงนี้ก็จะหายไป เรียบร้อยเห็นไหมภาพพื้นหลังก็หายไปเรียบร้อยละ ทีนี้ก็เหลือแค่การจัดเรียงอย่างนี้ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค แต่ผมจะไม่จัดเรียงนะสำหรับสิ่งที่เราต้องมีก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็ต่อมาผมจะพูดถึงหัวข้อที่ผมพูดไปเมื่อต้นคลิปนะครับ ก็คืออย่างแรกจะเป็นเรื่องการกินทรัพยากรเครื่องค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับ V2D ก็แน่นอนว่าถ้าเราเล่นเกมไปด้วยและ live stream ไปด้วย บอกเลยว่ากินทรัพยากรเครื่องเยอะกว่าเดิมนั่นเองนะครับ เพราะงั้นในเรื่องนี้ทุกคนจะต้องคำนึงนะครับ อย่างที่ 2 คือราคาโมเดลและราคา rig ภาพนะครับ ราคาแค่โมเดลถ้าอยู่ในคุณภาพดีเนี่ยจะอยู่ที่ 3,000 บาท ส่วนถ้าราคา rig ภาพก็จะอยู่ที่ 3,000 บาท ก็ถ้ารวมกันก็จะอยู่ที่ราคา 6,000 บาทนะครับ ก็ตัวนี้ให้ทุกคนคิดดีๆนะครับว่ามันคุ้มที่เราจะลองทำลองลงทุนดูไหม อันนี้ก็อยู่ที่ทุกคนคิดนะครับ อย่างที่ 3 ก็จะเป็นในเรื่องของเวลานั่นเองนะครับ เราก็จะต้องจัดเวลาให้ดีทั้งเวลาในชีวิตจริง และเวลาในการ live stream นั่นเองนะครับ เพราะงั้นก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe กันด้วยนะครับ ถ้าคิดว่าข้อมูลมีประโยชน์นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับผม